สวัสดีค่ะกลับมาพบโลกของการดูดวง เย้ เป็นไงบ้างคะ เมษาผ่านไปรับลมร้อนแล้วก็เย็นทั่วสงกรานต์มหาสงกรานต์กันแบบมีความสุขกันไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดดวงประจำเดือนพฤษภาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหรือว่ากดหัวใจตรงนี้ก็ได้นะคะ เพิ่มเพื่อนกันไว้ก็ได้นะจ๊ะติดตามกันไว้นะ มีตั้งสามช่องทางให้คุณได้เลือกสรรแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปวาบโลกของการดูดวงแบบถึงพริกถึงขิงหรือว่าแบบอรรถรสนะคะ พี่ซันก็ขออนุญาตฝาก สาม ช่องทางที่คุณจะได้ติดตามเป็นแบบ วี วี ไอ พี และคุณจะไม่พลาดของโลกมูเตลูหรือว่าดวงชะตาของคุณนะคะ ช่องทางแรกนะคะก็เป็นช่องทางแอปสีฟ้าหน้าเพจพี่ซันก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ ดูดวงกับคเณชาพันล้านอย่าลืมติดตามนะ ช่องทางนี้ก็มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าพันห้าร้อย คน Subscribe แล้วนะคะ แล้วก็ช่องทางที่สองมาแรงแซงทางโค้งคือแอปสีดำนะคะ ก็หน้าโปรไฟล์พี่ซันก็จะเป็นแบบนี้แบบนี้หล่อไหมล่ะ และที่สำคัญนะคะ TikTok นะคะ บอกเลยว่าแอปสีดำเนี่ยมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งหมื่น forever แล้ว เย้ ต้องกราบขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามหรือว่าทุกการคอมเมนต์ติดหัวใจโคตรน่ารักเลยโคตรทัดใจเลยนะคะ แล้วก็ช่องทางสุดท้ายนะคะ ช่อง ทางที่สามนะคะ สามเหลี่ยมแดงนะคะ สามเหลี่ยมแดงนะคะ เข้าไปปุ๊บพิมพ์คำว่าคเณชาพันล้านนะคะ นี้พิมพ์แบบนี้นะคะอ่าขึ้นให้แล้วพิมพ์แบบนี้นะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ อาจจะแจ้งเตือนได้ไม่แจ้งเตือนก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ เอาที่ทุกคนเห็นเขาเรียกว่าเห็นชอบนะคะ แค่กดติดตามพี่ซันก็ปลื้มใจแล้ว โอ้เดือนพฤษภาแล้วนะจ๊ะ ว้าวว้าวว้าวโอเคค่ะ ขอให้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์นะคะ เพ่งจิตมาที่ไพ่ในมืออาจารย์นะคะ และท่องนะโมตัสสะสามจบเนาะ เราจะเปิดวาร์ปดวงชะตาของท่านว่าเดือนพฤษภาจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมดห้าใบเป็นตัวแทนของคนที่เกิดวันจันทร์นะจ๊ะที่รักจ๋า จะเปี้ยงจะปังจะปงจะเป้งหรือเปล่า เดี๋ยวมารอชมกันนะคะ มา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  ช่วงนี้อากาศร้อนนะ ระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ ดวงผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ ดวงผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ เดือนพฤษภา เดือนพฤษภา ได้แก่ ป๊อปป๊อปป๊อปโอ้โห The Moon อัศวินถือไม้เท้า เปาะ The World เปาะอ้าเก้าถ้วย สุดท้าย เอ้าเก้าไม้เท้าขอโทษภัยค่ะ เปาะ โอ้ อัศวินเยอะนะนี่ อัศวินถือถ้วยนะคะ มามามาจากไพ่ทั้งหมดทั้งมวล จากไพ่ทั้งหมดทั้งมวล ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ คะแนนเต็มสิบ คะแนนเต็มสิบ คุณเอาไป คุณเอาไป สี่คะแนนจ้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่เกิดวันจันทร์นะคะที่รักขา ใครที่เกิดวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้นะคะ ต้องระวังที่สุดคือไพ่ The Moon นะคะ เพราะว่าไพ่ The Moon ตัวนี้แปลได้หลายบริบท แต่บริบทที่แน่ๆคือคุณกำลังติดในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะคะ หรือโลกแห่งวิญญาณโลกโอปปติกะมาถามหา จะทำอะไรจะต้องใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ค่อยๆไต่และตองนะคะ โดยเฉพาะเดือนพฤษภานี้คนเกิดวันจันทร์จะมีเกณฑ์เดินทางค่อนข้างสูงมากๆ อ่ะ เดี๋ยวมูตรงนี้แล้วกันนะ เดินทางค่อนข้างสูงมากๆ เพราะว่าได้ไพ่อัศวินถือถ้วย มีเหตุจำเป็นที่จะต้องเดินทางถามว่าไม่เดินได้ไหม ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเหตุจำเป็นเกี่ยวกับการเดินทางมาทำงาน การเดินทางมาพบปะลูกค้า หรืออยู่ๆนายสั่งให้ต้องไปสัมมนาที่อื่นเนี่ย กลายเป็นว่าไม่ไปก็ไม่ได้นะคะ และชีพจรไม่อยู่กับที่ แต่การไปครั้งนี้มันจะไม่ได้ไปแบบสวยๆหรูๆสักเท่าไหร่ เพราะท่านมาติดไพ่เก้าไม้เท้าคือไปแล้วอาจจะแป๊กไปแล้วอาจจะรถเสียไปแล้วน้ำมันหมดกลางทางไปแล้วลูกค้าขอเลื่อนไปเช้าลูกค้าขอเลื่อนบ่ายพอบ่ายขอเลื่อนเย็นเย็นเสร็จขอเลื่อนเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมกลายเป็นว่าเราจะต้อง manage และเสียค่าเดินทางและกลายเป็นเสียค่าที่พักเพิ่มตรงนี้เกิดขึ้นนะคะที่รักขา และเสียค่าที่พักเกิดขึ้นไม่พอกลายเป็นว่าบอกคุณแฟนบอกคนรักว่าเอ้ยตัวลูกค้าขอเลื่อนเราต้องค้างกลายเป็นโดนบ่นเขาเรียกว่าเนี่ยค่ะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกที่แท้ทรูนะจ๊ะแต่ถามว่าเครียดขนาดนั้นไหมก็ต้องตอบว่าอย่าเพิ่งเครียดขนาดนั้นเจ้าค่ะเพราะว่าคุณก็ยังมาติดไพ่ The World คือตัวนี้ ไพ่ The World คือไพ่ของการคิดบวกต้นต้นเดือนหรือว่าสองสัปดาห์แรกอาจจะติดติดขัดขัดเงินเข้าเงินออกตลอดแทบไม่ค่อยเข้าเลยแต่พอเรามีมานะมีความพยายามมีความขยันปุ๊บ เขาจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเพราะเจ้ากรรมนายเวรบอกแล้วว่าเฮ้ยทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้อาทำอะไรไม่ได้ก็อาให้เงินมันเหลือกันนะทำอะไรไม่ได้อาให้มันมีโชคเหลือกันนะอาทำอะไรไม่ได้ก็ให้เขาปรับขึ้นตำแหน่งนะ จำไว้นะคะที่ราขาใครเกิดวันจันทร์เดือนพฤษภาคือเดือนของความอดทนอดกลั้นพยายามมองโลกในแง่บวกให้มากที่สุดและดวงชะตาคุณจะเปิดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์อาจารย์สันฟันตรง ส่วน signature ในการทำบุญนะคะให้หมั่นไหว้พระแม่ธรณีนะคะหมั่นไหว้พระแม่ธรณีหรือใครชอบขับรถก็อาจจะขึ้นพวงมาลัยให้กับแม่ย่านางรถหรือว่าถ้าใครไปไกลๆอาจจะต้องจุดธูปนะคะในการเดินทางพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดเดินทางไปไหนแคล้วคลาดจะอันตรายพังปวงนะคะก็ขอให้คนที่เกิดวันจันทร์ Lucky in Game Lucky in Love ไปกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือบันทึกคลิปไว้ด้วยนะคะบ๊ายบาย